สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้พี่ใจก็จะมาสรุปเอ่อสีลาวกันเนาะก่อนไปสรุปก็มีเหมือนเดิมพี่ใจก็มีคำเตือนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ๋าโอเคค่ะเราก็จะไปสรุปกันเลยเนาะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่ศูนย์ แปด เก้านะคะเพื่อนๆจ๋าเมื่อวานไม่มีปากกาสีแดงก็เลยไม่ได้ลงให้เห็นชัดเนาะแปดกับสามตัวเดียวกันหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะไปดูผลสรุปกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าลาวสตาร์ผลที่ออกคือหนึ่งเจ็ดแปดกับห้าห้านะคะเพื่อนๆจ๋ามาแต่พี่ใจเจาะไม่ถึงเนาะมาที่แปดนะคะเพื่อนๆมาที่เด่นแปดเนาะแปดเจ็ดนะคะเพื่อนๆเจ็ดแปดเนาะห้าห้าใจก็ไม่มีนะคะส่วนหนึ่งก็ไปอยู่ที่หลักร้อยนะคะได้วิ่งนะคะถ้าใครวิ่งหนึ่งเนาะแล้วก็ลาว วี ไอ พี ค่ะลาว วี ไอ พี ผลที่ออกเจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเออเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะเพื่อนจ๋ามาในหกนะคะมาในหกตัวนี้เนาะนะคะหกหนึ่งหนึ่งมานะคะหนึ่งมานะคะใครวิ่งรูดก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างเด้งเนาะเด้งบนเด้งล่างนะคะเพื่อนๆจ๋าอ่าหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดอันเนี้ยมาในหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะแต่ว่าในตัวเด่นรวมพี่ใจไม่มีนะคะแต่ก็มีที่เลขคงที่เนาะเลขคงที่ตรงกันกับเด่นหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็ก็ให้จับก็ให้สังเกตดูนะเพื่อนๆคงที่แล้วก็เด่นรวมด้วยนะคะสามัคคี วี ไอ พี นะคะผลที่ออกคือเก้าเจ็ดเก้าอ่ามาในมาในเด่นเก้านะเพื่อนๆแต่ว่าพี่ใจไม่มีเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะมีแต่เก้าหกนะคะเพื่อนๆก็เข้าในเก้านะคะในเด่นรวมนะคะเก้าเนาะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ออกแปดเก้าอันนี้ถ้าเกิดใครจับเก้าอ๋อมีเก้าแปดแปดเก้าตัวที่ติ๊กให้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าตัวกลับเนาะอันนี้โอเคเข้าในเด่นรวมนะคะเก้านะถ้าใครวิ่งเก้าลูดเก้าได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะเพื่อนๆแต่ว่าก็มาคู่กับเด่นแปดในไอเฉพาะรอบเนาะพี่ใจพูดประจำนะว่าสามกับแปดตัวเดียวกันนะคะเพื่อนถ้าเป็นสามเขาชอบเป็นแปดนะส่วนมากนะคะไม่ใช่ให้ยึดหมดนะแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะลาวสตาร์ วี ไอ พี ก็ผลที่ออกก็คือห้าห้าแปดค่ะเพื่อนจ๋าห้าห้าแปดห้าหกก็มาในเด่นแปดเด่นรวมเนาะแต่ว่าพี่ใจเจาะไม่มีแปดห้ามีแต่แปดสี่นะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะแล้วก็ห้าหกอันนี้ก็ถ้าใคร ถ้าเกิดใครจับหกก็จะได้เหมือนกันนะเพื่อนๆถ้าใครจับหกก็ได้ห้าหกหกห้าเนาะ มาอยู่ในเด่นเอ่อตัวตัวแทนนะคะเพื่อนตัวตัวเดียวกันเนาะหกกับเก้าเนาะ นะคะเพื่อนๆโอเคสำหรับวันนี้ก็ เข้ารอบเอ่อเฉพาะตัวเด่นเนาะก็ตัวชุดรวมก็จะมีอยู่ที่แปดเก้าเก้าแปดนะคะแต่ว่าตัวเด่นนะคะเพื่อนๆตัวเด่นวิ่งลูกเข้านะตัวเด่นเฉพาะรอบก็จะมี อ่า ลาวีนี่คือบนล่างเลยหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งของลาวสตาร์ก็มาค่ะแต่มาในเลขวิ่งเนาะหลักร้อยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือเข้าที่ตัวแปดนะคะเพื่อนๆตัวนี้เข้าหกเนาะตัว ตัวแทนกันเนาะใจก็พูดประจำนะคะเพื่อนๆจ๋าโอเค ก็ขอโทษขออภัยนะคะถ้าเกิดวันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ก็มีเข้ามีหลุดเนาะเพื่อนเนาะ ไปต่อของวันที่ยี่สิบแปดกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าวันที่ยี่สิบแปดพี่ใจให้เด่นอยู่ที่ เจ็ดแปดเก้าเพื่อนๆจ๋า เอามาอีกแล้วนะตัวนี้นะคะเพื่อนจ๋าเข้ามาอีกแล้วนะวันนี้แต่วันนี้ไม่แน่อาจจะมาแปดนะอาจจะมาแปดมาเก้าเพราะว่า หกกับนั่นเข้ามาแล้วอันนี้พี่ใจพูดเผื่อนะคะเพื่อนๆจ๋า พี่ใจก็จะวางให้เนาะพี่ใจก็วางให้ นะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะเพื่อนชอบตัวไหนก็สามารถจะมาจับคู่บางทีพี่ใจก็อาจจะเจาะเข้าไม่ถึงให้เนาะ ก็จะวางไว้สำหรับเบิ้ลก็จะมีเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าให้นะคะเพื่อนๆแล้วก็เป็นหกหกด้วยนะถ้าใครจับหกก็กันไว้ด้วยนะคะเพราะว่า ภาคนี้รู้สึกเลขเบิ้ลจะมานะคะเลขเบิ้ลเลขหามนะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็คงที่เหมือนเดิมค่ะหนึ่ง สอง สามนะคะสามารถเอาไปจับเอาไปจับในตัวเด่นนี้ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าเขาก็ไปสังเกตดูว่าเขาจะมีทุกวันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สามเนี่ยเขาจะมาทุกวันเลยนะคะเพื่อนแล้วก็ โอเครอบสตาร์ลาวสตาร์พี่ใจให้เด่นที่อันนี้เฉพาะรอบนะคะเพื่อนๆแยกเด่นเฉพาะรอบถ้าเกิดใครจะอชอบ เฉพาะรอบก็คือมาดูตัวนี้แล้วก็ไปเทียบกันหรือก็เอาไปเทียบกับเด่นรวมก็ได้นะคะบางทีเขาก็จะมาตรงกันนะคะเพื่อนจ๋า ลาวสตาร์ก็ให้สองกับห้าเนาะลาวีไอพีก็ให้หนึ่งกับสามนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สามัคคีก็สองกับเจ็ดนะคะลาวสตาร์วีก็ห้ากับแปดนะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็มีโชคมีลาภตลอดไปตลอดปีตลอดทุกๆวันกับพี่ใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ